สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะฮะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับโอ้แดดออกแต่เช้านะฮะนี่บรรยากาศสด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 เรียวๆที่วังปู่ปาริจิตนะนี่ อากาศสวยงามนะครับ กราบไหว้ขอพรหลวงปู่แต่เช้านะครับผม ก็เริ่มเย็นแล้วนะอากาศเมื่อคืนโอ้โหนอนเย็นเลยนะครับ อากาศก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ พาเดินดูบรรยากาศ ด้านบน อากาศเริ่มเย็นละ หลายๆพื้นที่ ที่จำปาดงเริ่มเย็นละเริ่ม มีลมนะช่วงนี้ก็ลมหนาวนะลมหนาวเข้ามาละ บรรยากาศสดๆนะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนี่ให้ดูแบบใกล้ๆเลย ปู่ปาริจิต นาคราช สาธุสาธุสาธุองค์ปู่ปาริจิตนาคราช สวยงามมากเลย เรารับชมที่จังหวัดไหนนะครับ รับชมที่ พื้นที่ไหนจังหวัดไหนคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับทางคอมเมนต์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ วันนี้วันอาทิตย์นะเดี๋ยวเอ็มก็เดินทางกลับช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูในช่วงเช้าๆนะ ถึงเที่ยงนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เราก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะเป็นกำลังใจให้ลุงช่างป้าสวนผัก ตลอดไปนะครับผม แดดจ้าแต่เช้านะท้องฟ้าแจ่มใสเลยวันนี้ อากาศดีมากนะครับอากาศดีมากๆ บรรยากาศสดๆนะครับ